อ้อยที่ปลูก ไว้ หนีบน้ำขาย ใส่ขวดขาย ที่พันพันอ้อยที่ขายน้ำ มีต้นชะอม ไม่มีเวลามาตัดเลย ยิ่งตัดยิ่งแตก ยอดชะอม ต้องให้พ่อบ้านเอามีดมาตัด ฤดูฝนเนี่ยยิ่งแตกไว แกะกาบอ้อยให้แล้ว อ้อยที่ หนีบน้ำไปขายต้องแกะต้องหมั่นแกะ ข้ออ้อยถึงจะ ยาว ลำอ้อยถึงจะอวบ ต้นขนุน หน่อยนา จะเห็นไม่ได้ ชอบร้องทักทาย น้องๆ ถ้าพูดได้ก็คงจะถามว่าทำอะไร เนาะ นี่พูดไม่ได้ ก็ได้แต่ร้องทักทาย ทำอะไร แกะกาบข้างนอกออก ข้ออ้อยก็จะ ข้อยาว ลำอวบใหญ่ มีน้ำหวานเยอะเวลาเราใส่เครื่องหนีบ ลำนึงอะอย่างน้อยๆก็ได้สองขวด น้ำอ้อยอะ พันเนี้ยคนชอบซื้อน้ำอ้อยกิน น้ำจะหอมหวานไง จำชื่อพันธุ์ไม่ได้อะ นี่ปลูกมาสี่ปีแล้วเนี่ย ขยายแตกหน่อออกเรื่อยๆเรื่อยๆต้นเก่า ที่ตัดไปแล้ว แล้วก็ ไม่เอา เอาตอใหม่เรื่อยไป ปลูกหนเดียวอยู่ได้หลายปี ปลูกครั้งเดียว ได้ขายเรื่อยๆ เศรษฐกิจพอเพียงเดินตามพ่อหลวง รอเก้าจ้า ขยันไม่มีอด มีกินมีใช้ อยู่ตลอดไม่มีอด ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวย แต่ก็ได้กินได้ใช้ไม่อด ถ้าเราขยัน เดินตามรอยพ่อหลวง มีอะไรเราก็ปลูกกินเอง เหลือกินก็ได้ขายค่ะ นี่ก็มะนาว ปลูกไว้ พอได้กิน พอได้กิน ไม่ต้องหวังร่ำรวยอะไรหรอก ทุกอย่างเราไม่ได้ซื้อก็มีกินอยู่แล้ว